เหมือนวันนี้คือ อยากทานนี่ น้ำมะพร้าวนะคะ ก็เลยสั่งมานะคะ อันนี้ก็คือสั่งน้ำแข็ง มาจาก เซเว่นนะคะ นี่เลย อยากทานแบบ สดชื่น ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ให้เหลือขอบปากนิดนึง เพราะว่าจะไหน เพราะว่าเราจะใส่ลำไยอันนี้นะคะ ก็ได้มาจากเซเว่นเหมือนกัน โอ้ทุกคน ใส่ให้แบบ มีความเนื้อลำไยแบบนี้นะคะ เทลงไปเลยจ้ะ ท็อปด้วยลำไยแบบเนี้ย ฉ่ำๆไปเลย อ่ะ ใส่หลอด ก่อนที่เรา จะดื่มนะคะ ทุกคน ก็เห็นเซรั่มลำไย ดิฉันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่า คือเขาเน้นในเรื่องของลดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ให้เห็นผลแบบ คือความกระจ่างใสแบบธรรมชาติอะดูทุกคน สีคือใสมาก แล้วทาไปที่หน้า อ่ะ วิ เนื้อเจล เขาเป็นออกเป็นเจล หุยมีกลิ่นหอมด้วยอะ กลิ่นดีอะ เนี่ย ทาไปที่หน้าเลย ในระหว่างที่รอให้น้ำเข้าที่นะคะ ก็จะทาครีมไปด้วย ดูสิ อยู่บ้านแบบชุ่มฉ่ำนะคะ ก็คือ ทาน นี่เดี๋ยวเราจะลองมาทานกันนะคะ เนื้อลำไยแบบนี้นะคะ อร่อยอ่ะ ทุกคน มีความหอมของน้ำมะพร้าว แล้วก็ใส่ ลำไยที่มีน้ำไปด้วย ได้กลิ่นหอมของลำไย แล้วก็ อันนี้คือหอมมาก หอมติดหน้าเลยอ่ะ ดี ใช้ดี รู้สึกเลยว่า คือใช้ตัวนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็สั่งมาเพิ่มนะคะ มีแบบพกพาแบบซองแบบนี้นะคะ ไปกดสั่งได้เลยค่ะ ฉ่ำมาก อร่อยมาก คน อร่อย